สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอเพชรยนต์เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับรถเข้าใหม่ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้านะครับขับมา turn เมื่อวานตอนเย็นนะครับ turn ตัว Toyota Altis โฉมใหม่ออกไปนะครับก็คันนี้นะครับก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่นHonda City นะครับ 1.5 SV นะครับปี 2014 สีขาวนะครับเสนอขายอยู่ในราคาเพียง 379,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับตัว SV นะครับรายละเอียดตัวโครงสร้างรถคันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ ในส่วนของโฉมนี้นะครับเป็นโมเดลปี 2014 นะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบ 1 เส้นนะครับมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับในส่วนของชุดโคมไฟหน้านะครับเป็นชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ตกแต่งนะครับอยู่ที่ภายในนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับคันนี้เป็นรุ่น SV นะฮะหรือว่ารุ่นท็อปนั่นเองนะครับของ Honda City นะครับต้องบอกเลยว่าสวยมากฟังก์ชันครบจัดเต็มนะครับในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อแม็ก ปัดเงานะครับ แม็กปัดเงาสีเทาดำนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นแม็ก4รูขอบ16นะครับส่วนยางเนี่ยได้เป็นยางไดสโตนนะครับปี 2021 นะครับสัปดาห์ที่2นะคันนี้เป็นยางใหม่นะครับเป็นยางใหม่ตัวดอกยางพร้อมใช้งานเลยนะครับรหัสยางคันนี้นะครับ185นะครับทับ55 R16 นะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะครับซุ้มล้อต่างๆเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานโครงสร้างเดิมนะครับรับรองว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับต่อให้เป็นรถเทิร์นนะฮะทางเราก็คัดสรรคุณภาพเข้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับมีคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันแล้วก็มีในส่วนของติดโครเมียมนะฮะกันรอยเล็บมือนะครับคันนี้ก็ตัวรีโมทรถนะครับจะเป็น smart keyless นะฮะจะเป็น smart keyless นะครับมีกุญแจสำรองให้ 1 ชุดนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยมากนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับใครสนใจเนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของดีไซน์ด้านหลังนะครับดีไซน์สวยงามดูทรงสปอร์ตนะยังไม่ตกยุคตกสมัยนะครับชุดโคมไฟท้ายนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟท้ายเป็นแบบหลอดไฮโดรเจนธรรมดานะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับตกแต่งภายในนะครับในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับก็มีเพิ่มเติมมาในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง 4 จุดเลยนะครับและก็ในส่วนของไฟทับทิมครบถ้วนชัดเจนนะครับคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับมีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับติดมากับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับและมีไฟเบรกดวงที่3นะครับเสาอากาศแบบหูคีบฉลามนะครับรองรับน้ำมัน E85 มีไล่ฝ้าครบถ้วนนะครับ ตัวฝากระโปรงท้ายเนี่ยสามารถเปิดได้จากตัวรีโมทนะครับกดค้างไว้นะครับเขาเด้งขึ้นมาเองเลยนะเดี๋ยวเรามาดูภายในด้านล่างกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเบาะนะฮะเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้นะครับเราดึงจากตรงนี้นะฮะมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับพอเราดึงปุ๊บเนี่ยเบาะด้านหน้านะครับเราจะสามารถพับได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องเก็บของนะครับมีในส่วนของถาดยางนะครับให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับในส่วนของโครงสร้างด้านล่างนะครับก็ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับสำหรับคันนี้นะชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เนี่ยครบนะครับ ตัวยางอะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับรอยซีลทางมะพร้าวจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับรถสวยมากนะครับโครงสร้างตัวรอยเชื่อมรอยซีลจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับแผงฉนวนกันความร้อนต่างๆเนี่ยถือว่าครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถสวยมากนะครับเป็นรถบ้านนะครับพร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะ ย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะ อันนี้คือเพิ่ง turn เข้ามาสดๆนะครับผมก็พามาชมรีวิวกันเลยนะครับเห็นมีลูกค้าสอบถามกันเข้ามานะครับค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ Honda City ที่เป็นรุ่นท็อปสุดสีขาวนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับตัดกับสีเบจนะฮะหรือว่าสีครีมนั่นเองนะครับคันนี้จะออกเป็นสีครีมค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ในส่วนของแผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะตัดกับสีครีมสวยงามนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับมีระบบ central lock นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับลำโพง2ตัวนะครับคันนี้นะครับถัดเข้ามานะครับคันนี้มีในส่วนของระบบการลื่นไถล VSC ให้เป็นที่เรียบร้อยนะในส่วนของโหมด Eco นะครับแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังแบบ 3 ก้านเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับมีในส่วนของระบบ cruise control หรือระบบล็อกความเร็วนะครับแล้วก็ในส่วนของ Paddle Shift นะครับมีให้ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นท็อปจริงๆนะฮะในส่วนของชุดเรือนไมล์นะครับเดิมแท้จากโรงงานไมล์แท้เดิมอยู่ที่ 219,979 โลนะครับไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของเบาะเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังนะฮะสีเบจนะครับเดิมแท้จากโรงงานสภาพเบาะถือว่าโอเคอยู่เลยนะสำหรับคันนี้ นะฮะอันนี้เป็นรถบ้านนะฮะเป็นรถบ้านนะครับสภาพเบาะเนี่ยยังดูดีมากเจ้าของเก่าค่อนข้างที่จะดูแลรักษานะแล้วก็ปูในส่วนของพรมนะครับยางให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ ครบจัดเต็มนะครับในเรื่องของฟังก์ชันและออปชันต่างๆนะครับในส่วนของคอนโซลด้านในนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับสวยงามตัดกับสีเทานะครับหน้าจอเป็น Android นะฮะเป็น Android นะครับทัชสกรีนนะฮะหน้าจอ Android ทัชสกรีนนะครับก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Audio FM AM iPod iPad HDMI นะครับหรือว่าจะเป็นสาย AUX USB เนี่ยได้หมดเลยนะครับเล่นเครื่องเล่น DVD นะครับในส่วนของแอร์นะฮะเป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับช่องด้านล่างก็จะเป็นช่องชาร์จไฟนะครับ1ช่องช่อง HDMI ช่องUSB นะครับสาย AUX นะครับครบถ้วนนะครับถัดลงมานะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็นหนังนะครับเป็นเกียร์แบบแถวตรงนะครับฐานเกียร์เป็นสีดำเงาสวยงามนะครับเบรกมือแบบแอนะล็อกนะครับคันนี้ยังเป็นเบรกมือปกติธรรมดาอยู่นะที่พักแขนเป็นหนังนะครับช่องเก็บของเล็กน้อยสีเบจนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะธรรมดาปรับมือนะครับสวยงามนะครับสภาพเบาะพร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเราทำความสะอาดนะครับขัดสีนะครับอาบน้ำให้น้องใหม่รับรองว่าสวยอย่างแน่นอนนะครับคันนี้พร้อมตั้งขายนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับHonda City เนี่ยถือเป็นรถเก๋งซีดานขนาดเล็กนะฮะของแบรนด์ Honda แต่ต้องบอกเลยว่ารถของเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนั่งสบายพื้นที่เหลือหัวเนี่ยค่อนข้างเหลือพื้นที่ใช้เยอะนะครับที่พักแขนนะครับมีให้เป็นที่เรียบร้อยวางแก้วได้นะครับช่องเก็บของด้านหลังนะครับสภาพเบาะเนี่ยพร้อมใช้งานไม่มีรอยฉีกขาดรอยยับนะครับคันนี้สวยมากนะครับคันนี้สวยมากนะเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับพรมต่างๆปูให้เรียบร้อยหลังคาเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนนะครับรอยเปื้อนนะครับรอยเจิมนะครับคันนี้ไม่มีเลยนะรถค่อนข้างสวยมากแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดปี 2014 ไม่เก่าเกินไปและก็ไม่ใหม่เกินไปนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยสบายๆนะครับอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันว้าวคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมนะครับก็ได้ติดตั้งแบบเบ้าโช้คฝากระโปรงให้เป็นที่เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ iVTEC เดิมแท้จากโรงงานนะครับ 1,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับสภาพเครื่องเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างนิ่งนะครับไม่สั่นสะเทือนนะครับคันนี้เครื่องยนต์ปกติรอยจุดแต้มเม็ดอาร์ตต่างๆเนี่ยอยู่ครบชัดเจนภายในห้องเครื่องนะครับสะอาดนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับห้องเครื่องดีมากนะครับอันนี้คือห้องเครื่องที่เรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับปี 2564 นะครับเดือน 5 นะครับวันที่ 20 นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนมาได้ 5-6 เดือนนี้เองนะครับตัวโครงสร้างตัวน็อตด้านในนะครับไม่มีร่องรอยของการขยับจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับน็อตโครงสร้างฝากระโปรงเดิมนะครับซ้ายขวาเดิมทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่แนะนำนะครับมี ABS ให้เป็นที่เรียบร้อยฝากระโปรงเดิมๆมีสติกเกอร์มอก.อยู่ครบชัดเจนครบถ้วนทุกจุดนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ Honda City นะครับ 1.5 SV นะครับ ปี 2014 คันนี้นะฮะราคานะครับย้ำอีกครั้งนะครับ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นสีขาวสวยๆรถบ้านสวยๆ คันนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงกรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ